จับเชือกจับเชือกจับเชือกมันยังมีเชือกอยู่เออมันนี่เป็นเชือกสอง จับเอง เอาเลยไปตามเชือกไปเลย จับเชือกไปเลยลูกจับเชือกมาจับเชือกมา จับเชือกน้องน้องจับเชือกย่างไปย่างไปจับเชือกมันก็เป็นต้นไม้จับเชือก รอน้องก่อนนะตาอย่าเพิ่งเอาออกนะ
มามามา
รอก่อนนะให้รอเพื่อนก่อนนะรอเพื่อนพร้อมกัน
รอรอยืนยืนยืน มาบอกมาบอก
รอน้องผู้หญิงด้วย
ไปไปเดิน
เองนะคะ
เดิน เดินเดินเดินเสร็จแล้วเดิน
ลืมตาเองทำไม่ถึงที่เลย
หยุดก่อนหยุดก่อน ช่วยเลย มะนาวเปิดตามะนาวเปิดตา
ไปเลยค่ะเขาเปิดตาแล้วไป จับแล้วรู้จับแล้วกูจะไปแล้วต่อไปพวกเธอจะเข้าป่าไปเอง ไปเองนะคะทุกคนจะต้องใช้ใช้เองค่ะมือออกจากเชือกอย่าจะไปเชือกเด็ดขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาไว้ มืออย่าออกจากเชือกเด็ดขาด ไปค่ะเดินเดิน
รอเพื่อน
เปิดต่อ เปิดต่อ ไหนวะ อย่าปล่อยมือบอกแล้วอย่าปล่อยมือจากเชือกโอ้ยเออ
ออกมาออกมา
เปิดตา
ตามตามก่อน
ไป
เอา แล้วอีกไปนั่ง
ไปไปไปเดิน
ไปไป
อย่าหลุดจากเชือกเด็ดขาด
ตาเลยตาเลยตาเลยตาตา
ฟังดีๆนะ
เดี๋ยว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  เอามันจับไปเลยมันจับไปเลย
เอามือจับผ้าตัวเองเอามือจับผ้า
ขยับมาค่ะ
ไปค่ะ
ขยับมา
เอาเอาเปิดออกเลยเอามือจับผ้า
เปิดเปิดเปิด
เดินมาเดินมา
ไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ
มาเดินมาค่ะเดินมา
ไปเด้อไปเชือกไปทางบน
เย้ มันมีเสียงอะไรวะ เร็ว เพื่อนรัก เฮ้ยมึงทำไม เฮ้ย มาเอาที่จะหนูหักเลี้ยงอะไรไม่อยากจะ เสียงคนเสียงคนตา
ยังครับ
เสียงคนตา เสียง ไปตามเชือกอะ ใช่ปะ ดีมนี่ละ เฮ้ยไปอ่ะ
กูบอกแค่พาไป
เอออย่าเพิ่งถอดนะอย่าเพิ่งถอดนะเดี๋ยวคุณถอดให้เอง
เดินไปจับมือคนที่หนึ่งไว้เดินไป ไม่เชื่อนะเดินไปนะ
ตีวงมา
อะไรนะ
รวมกลุ่มกันไว้นะ
ตีวงตีวง
เออใจเย็นๆถอด
ตีวงพร้อมกันทีเดียวเลยเดี๋ยวจะให้ถอดพร้อมกันทีเดียวเอาจับตรงนี้ไว้
เราจะให้ถอดพร้อมกันทีเดียวนะ
อย่าเพิ่งถอดนะอย่าเพิ่งถอด
หยุดหยุดอยู่นี่อยู่นี่
ก่อนเดี๋ยวจะให้ถอดพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามค่อยถอดนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เตรียมตัวเตรียมตัว
จับผ้าตัวเองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ปล่อยเด็ดขาดเดี๋ยวก่อน
เชือกไป
ไปเดียวพ้น
อุ้ยหนูเป็นยังเนี่ย
อย่าดิ้นลิงถอดนั่นอย่าดิ้น ไปเร็วไปเร็วตามไปเอาจริงเหรอเว้ยกลัวกลัวจริงก็มี
อย่าปล่อยมือจากเชือกนะจับเชือกห้ามจับเพื่อนจับเชือกห้ามจับเพื่อนเชือกอยู่นี่จับเชือกใครมือหลุดออกจากเชือกครูไม่ช่วยนะ
เหี้ย
ออกไปเลย ไปเลยหลุด
ไปเรื่อยไปเรื่อยตามไปดีตามไปดีตามไปดีมันภูเขาภูเขา เปิดหน้าเปิดหน้า
ชนะเลย
มาตื่น รุ่นนี้พี่ยารุ่นนี้ มันไม่ตามรุ่นนี้พี่ยาจะปักปัก เปิดเปิดเปิดอะไรนี่
อย่าเอามือไปอย่าไปเชือกไปเร็ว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 มันมาเร็วเร็วอย่าไปเชือกเร็ว
เอาลิงมาสองตัวแล้วเห็นไหมบอกว่าจะเสียงดัง นั่นนั่นนั่น โอ้ยไปนั่นยกไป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 
หยุดรอรอรอนี่รอนี่รอนี่ค่ะรอนี่ รอนี่เดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรอนี่รอนี่ อ่ะหยุดหยุดหยุด
เชือกหายไปไหน
อ่ะหนึ่งตัวพร้อมกันหนึ่งสองสาม เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมรู้แค่มีไหม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไปไปมันแล้วตอนนี้ ไปเลยไปไปเลย มาแล้วค่ะ ไปไปโม่โดนอะไรไม่รู้นะ บอกว่าให้ก้มเด้อไปบอกให้ว่าเราระวังนะเจ้า อย่าปล่อยเชือกนะกูไม่รู้นะว่าเจออะไร ยังไม่ใส่อยู่วะ อ้าวกูไม่รู้กูตายไม่รู้ทำไม เสียอะไรวะ เสียของคนเหรอ ก้มต่ำเลยก้มก้มต่ำๆเลย ก้มต่ำๆก้มต่ำๆนะก้มหัวต่ำๆก้มลงกันเลย
เปิดเปิดเปิดรอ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 
รอโอ๊ยไปไหนรอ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 
คิวเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
เดี๋ยวไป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 
รอ รอ
ดูได้จะเปิด
รอ
แล้ว
รอ รอรอ
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเอากันไว้นี่
รอรอ
บอกกันเป็นกลุ่มไว้ก่อนเปิดกันเดียว
รอเดี๋ยวมีอะไรให้ดูอ่ามีอะไรให้ดู
อย่าไป เอาอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเราเปิดพร้อมกันทีเดียว
นี่เดี๋ยวมีอะไรให้ดู
หันหน้ามาตรงๆ
นี่นี่
บอก
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ตรงนี้จอดจอดจอด
มีอะไรแล้ว
เอาเปิดดูเปิดดู
เปิดว่าเปิดหน้ามีอะไร
อ่ะดูสิดูสิ
เห็นไหมเห็นไหม
มีอย่างวะน่ะ
อย่าได้เข้าอย่าเข้าไป เออ
มีอย่างวะ
พลังมา
มีอะไรไหม
ยกขายกขามันจะเหยียบกระดูกเสียเหยียบกระดูกดีแล้วมันยกขานะยกขา
หนูเดินไม่ได้ หนูเดินไม่ได้ โอ้ย โอ้ยแต่เดี๋ยวเป็นคนบ้า
เดินมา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  ไปครับ
แม่จ๋าถอยดูนะ ก้มหน่อยก้มหน่อยมันจะโดนเองมันจะโดนกดกระดูกผีหนึ่ง ก้มนะก้มนะก้มก้ม จะโดนกระดูก เออก้มก้ม ก้มก้มเออก้มหน่อย ก้มหน่อยก้มหน่อย
เอาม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 าใกล้จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วรอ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  เอามุดมามุดออกมามุดออกมามุดออกมารอรอรอมุดออกมารอมุดออกมารอ รอรอมุดออกมา มุดออกมา มานี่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  มาไปดูครูตั้มไปดูครูตั้มเอาเปิดเปิดดูครูตั้มสิ เปิดดูครูตั้มดูครูตั้ม ไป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  ก้มลงก้มลงก้มลงตามตามก้มลงตามตาม เอายัง แม่จ๋าเดินเดินเดินยังโอ้ยแม่เลยยัง
จับเปิดนี่ก่อน
ไป
นั่น ลิงเงี้ยวได้หัวลิงเงี้ยวได้หัวบอกว่าจะเสียงดัง นั่นไล่หนีรถไล่หนีรถนี่ ไล่หนีหน่อย นั่นลิงเงี้ยวได้หัว เอาลิงจับขาเอาลิงหนี ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อย ก้มหน่อยมันจะชนหัวชนมันจะชนก้มหน่อยหัวไม่ตามน้ำนั่นก้มนะ แม่จ๋าขอลูกนะ ก้มหน่อยก้มหน่อยมันจะโดนเองมันจะโดนกดกระดูกผีน่ะ ก้มนะก้มนะก้ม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 จะทำหน้ากระดูก เออก้มก้ม ก้มก้มเออก้มหน่อย ก้มหน่อยก้มหน่อย
ก้มลงนะก้มลงนะมันอยู่ข้างบนก้มลง มันจะลงมาจากข้างบนแล้วโอ้ย ก้มลงเนี่ยคุณบอกก้มลงก้มนะ เอาไปดูนู่นคุณต้องทำอะไรไปดูไปดู ไปดู ไปดูไปดูคุณต้องนั่นไปดูไปดูไปดู เดี๋ยวไปรอคุณออกมาไปดูเดี๋ยวคุณต้องไปยัง
รอมุดออกมารอมุดออกมารอ รอรอ
เขียน
อย่าดิ้งกับมันนะมันกัดคน
เธออย่าร้องนะมันออกมาจริงๆนะเนี่ยที่สุดนะ
แล้วกันไปเด้อ
มันไปเอาเสือมาเล่น เอาเสือไปทางไหน
เราจะต้องมีความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วครูจะให้เธอเธออย่าปล่อยมือจากเชือกเด็ดขาด หลังจากนั้นปล่อยมือจากเชือกไปนะคะ เดินไปตามเส้นเชือกนะคะ
ใช่หรอ
ไปเลยค่ะ ปล่อยเพื่อนนะคะปล่อยเพื่อนระวังนะคะ ไปค่ะปล่อยเชือกไปค่ะฟังเสียงเพื่อนด้วยอย่ามือมืออย่าออกจากเชือกนะมืออย่าออกจากเชือก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จับเชือกไปเลยนะคะเชือกอยู่ไหนไปเลยนะคะเชือกอยู่นี่ค่ะจับเชือกไปเลยนะคะ ไปนะคะจับเชือกไปเลยนะคะไปตามเชือกนะคะ อาไต่มาตามเชือกเลยนะคะ มืออย่าออกจากเชือกนะคะ มืออย่าหลุดจากเชือกเด็ดขาดมือห้ามหลุดจากเชือก
จับไว้จับไว้อย่าปล่อยนะ
เอามือสองมือจับเชือกไว้เลย
ไปปล่อยเชือกระวังลิงจะกัด
ไปปล่อยเชือกระวังหลงป่า
ลิงกัดเด้อ
มือจับเลยนะคะ
ห้ามปล่อยเชือก
มือจับเชือกไว้รอเลยนะคะไปปล่อยเชือกไประวังหลงป่าคุณมะนาวคุณเลมอน มืออย่าออกจากเชือกเด็ดขาด ต้องใช้สติค่ะห้ามปล่อยมือออกจากเชือกเด็ดขาด ไปเลยนะคะมือสองมือห้ามออกจากเชือกนะ
ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อยเออข้างบนมุดนะ
เฮ้ยทิ้งไปทิ้งมายุกเลย
ไต่มาไต่มาไต่มา
มามาใส่มาเร็วเร็ว
เออย่อหน่อยย่อหน่อย
หัวหัวหมดเลยนะ
มันจะมีเสือจริงเปล่า โอ้ยค่อยๆไปนะนี่ โอ้ยตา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 ยโอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย เอาลิงไปเที่ยวนะลิงไปเที่ยวนะ เก็บลิงหน่อย
ยังไม่เหมือนเสือเสียงของคนมากกว่าอยากเชื่อก่อนละ
เปิดตาเปิดตา น้องอย่าเพิ่งเปิด เปิดตาก่อน เปิดตาเปิดตาเปิดเลยเปิดตาค่ะเปิดตาแล้วไปเลยค่ะเปิดตาไปเลย
ไม่เปิดตาไม่เปิดตาทุกคนเปิดตา
หนึ่งสองสามเปิดเปิด
ไป กินเลย
เอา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  ออกมาออกมา
เปิดตาเปิดตา
เปิดตาก่อน เอา
ฟังดีๆนะ ช่วยค่ะ
มาเดินมาค่ะเดินมา
เปิดตาค่ะ เปิดพร้อมกัน
รอรอยืนยืนยืน เสียงจะเป็นมาใช่
ต้องใช้สติค่ะ
ไป
พอยัง
มันจะมีเสือจริงเปล่า โอ้ยค่อยๆไปนะนี่ โอ้ยตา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 ยโอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย เก็บลิงหน่อย เดินมาเดินมา
ยังไม่เหมือนเสือเสียงของคนมากกว่าอยากเชื่อก่อนเรา
เปิดตาก่อน ไปไอ้เนี่ยไปเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เปิดพร้อมกัน
รอรอยืนยืนยืน
หยุดก่อนหยุดก่อน
มาบอกมาบอก
หยุดหยุดก่อน ไปไป
เปิดนะ
เฮ้ยยังครับครู
เดี๋ยว
เอาน้องผู้หญิงมา ดึงแล้วให้ดึงตาเองนะคะดึงแล้วดึงตาตัวเองลง
คนแรกดึงเลยดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กำปั้นดึงเลย
เออดึงขาดึงตาเองยังไม่ถึงที่เลย เปิดตาเลยค่ะ
นี่เปิดโอ้หลังหลังนี่เพิ่งเปิดหลังหลังนี่เพิ่งเปิดเปิดทีละคน เปิดได้ยัง
เดินเสร็จแล้ว